ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่าหรือว่าคน ก็ล้วนแล้วแต่ รู้วิธีการใช้ชีวิตเพื่อเอาตัวรอดจากสิ่งต่างๆได้ไม่แพ้กัน จะต่างกันบ้างก็คือความคิดที่มีความละเอียดอ่อนมากกว่ากัน ส่วนเล่ห์เหลี่ยมนั้นก็อาจจะเทียบหรือเดาทางกันไม่ได้ หากว่าอีกฝ่ายนั้นไม่รู้ตัวมาก่อน ดังที่เคยได้ยินได้ฟังมานักต่อนัก ว่ามีพรานเข้าไปตายกลายเป็นเหยื่อให้กับสัตว์ป่ามามากมาย ตั้งแต่ไหนแต่ไรมานับไม่ถ้วน หรือแม้แต่พระธุดงค์ผู้ทรงศีลที่ชอบปลีกวิเวกหาความสงบในการบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ตามป่าเขา ก็เคยเสียท่ามรณภาพกลายเป็นเหยื่อให้กับสัตว์ป่าเช่นกัน โดยเฉพาะผืนป่าแนวตะเข็บชายแดนไทยพม่า ที่เป็นผืนป่ากว้างใหญ่ไพศาลติดกันสองประเทศ มีพรานทั้งสองฝั่งเข้าไปหากินโดยการล่าสัตว์และหาของป่ามาช้านาน เรื่องราวลึกลับอาถรรพ์ต่างๆ ก็มีให้เล่าขานกันมามากมายหลายเรื่อง รวมทั้งเรื่องของเสือสมิง ที่แม้จะเคยมีพรานถูกเสือสมิงฆ่าตายไปหลายคน หรือแม้แต่เสือสมิงเองก็ถูกพรานฆ่าตายไปมากมาย แต่มันก็ยังมีเกิดขึ้นมาอีกเรื่อยๆ ไม่รู้จักจบจักสิ้น เมื่อปีก่อนพรานเลือง ที่เป็นพรานหนุ่มในหมู่บ้านแถบนั้น ที่มีวิชาอาคมแก่กล้าไม่แพ้กับพรานรุ่นใหญ่ๆ ก็ได้ฆ่าเสือสมิงตายไปตนหนึ่ง หลังจากที่ไม่มีใครพบเห็นเสือสมิงมานานหลายปีแล้ว ครั้งนี้ก็ได้ข่าวว่ามีพรานถูกเสือฆ่าตายไปอีก เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา รู้แต่ว่ามันเป็นฝีมือของเสือ เพราะว่าร่างนั้นถูกคมเขี้ยว และเนื้อหนังถูกกัดฉีกกินไปหลายส่วน แต่ยังไม่รู้ว่ามันเป็นเสือธรรมดาหรือว่าเสือสมิงกันแน่ เพราะว่าคนที่เคยเห็นมันก็ตายไปแล้ว นอกนั้นก็ยังไม่เคยมีใครได้เห็นมันอีก เสือในผืนป่านั้นมีอยู่มากมาย หากแต่ว่ามันหากินอยู่ในป่าลึก แถบไหนที่มีพรานเข้าไปล่าสัตว์ ก็มักจะไม่ค่อยพบเจอกับมัน อาจจะเป็นด้วยเสียงปืนที่ทำให้มันตกใจ จนหนีตายเข้าป่าลึกไปหมด จะมีก็แต่เสือที่มันเคยกินคน จนติดใจในรสชาติของเนื้อหนังมนุษย์ และเสือสมิงเท่านั้น ที่กล้าจะเสี่ยงกับกระสุนปืน เข้ามาหากินในถิ่นของคน แม้จะรู้ว่ามีเสือออกมาอาละวาด แต่ก็ไม่มีพรานคนไหนหวาดกลัวที่จะเข้าไปล่าสัตว์ป่า จะมีก็แต่ชาวบ้านเท่านั้น ที่จะต้องพากันหยุดเข้าไปหาของป่าเพื่อความปลอดภัยของตนเอง ช่วงเวลานั้นก็ไม่มีพรานหรือชาวบ้านคนไหน เห็นพระธุดงค์เข้าไปในป่าแถบนั้นแม้แต่คนเดียว ไปรู้อีกทีก็ตอนที่มีพรานเข้าไปพบพระธุดงค์หนุ่มท่านปรากฏอยู่ในป่าแล้ว ไม่รู้ว่าท่านเข้าไปปรากฏอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะไม่เห็นว่าจะออกไปรับบิณฑบาตจากชาวบ้านแถวนั้นแม้แต่ครั้งเดียว สังเกตจากช่องทางที่ท่านใช้เดินจงกรมคาดว่าท่านน่าจะอยู่มาแล้วหลายวันโชคดีที่ไม่มีเสือเข้ามาหากินอยู่ในป่าบริเวณนั้น แม้ว่าท่านจะปักกลดอยู่ในป่าลึกพอสมควร พรานที่เข้าไปพบถึงได้เข้าไปนิมนต์ให้ท่านออกไปจากป่าซะก่อนเพราะว่าเวลานั้นมีเสือออกมาอาละวาดจนแม้แต่พรานเองก็ตายมาแล้วพอพระธุดงค์หนุ่มได้ยินว่าเสือแทนที่ท่านจะตกใจท่านกลับทำสีหน้าเรียบเฉยสำรวมกิริยาไม่แสดงอะไรออกมาเหมือนว่าท่านจะไม่ได้กลัวเสือเลยแม้แต่น้อยพร้อมกับบอกพรานที่เข้าไปเตือนว่าไม่ต้องห่วง ท่านรู้ว่าอะไรเป็นอะไรและคงจะไม่เอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงหากว่ามีอันตราย ต่างคนต่างอยู่ไปไม่เบียดเบียนกันมันก็คงจะไม่มาทำร้ายตนเป็นแน่ พระธุดงค์หนุ่มเปล่งวาจาเหมือนกับว่าจะไม่เข้าใจกฎของธรรมชาติว่าความเมตตานั้นไม่สามารถที่จะทำให้สัตว์ร้ายอย่างเสือมันเข้าใจได้ มันสนใจแต่จะล่าเหยื่อเท่านั้นแต่พรานผู้นั้นก็ไม่สามารถที่จะพูดจาหว่านล้อมให้ท่านออกไปจากป่าได้ จึงปล่อยให้ท่านปรากฏอยู่ในบริเวณเดิมก็คือยังดีกว่าท่านจะเข้าไปเสี่ยงภัยในป่าที่มีเสือออกหากินอยู่ก่อนที่จะกราบลาออกไปจากป่าบริเวณนั้น เมื่อกลับออกไปจากป่าก็ได้บอกกับพรานและชาวบ้านว่ามีพระธุดงค์เข้าไปปรากฏอยู่อย่าได้พากันเข้าไปรบกวน พอรู้ว่ามีพระธุดงค์เข้าไปปักกลด รุ่งขึ้นก็มีพรานที่จะเข้าไปล่าสัตว์ได้ผ่านเข้าไปเพื่อจะนำเอาอาหารไปถวายแต่ก็พบกับความว่างเปล่าเหลือไว้เพียงแค่ร่องรอยที่พระธุดงค์หนุ่มเคยปักกลดเท่านั้น ก็เลยคิดว่าท่านคงจะย้ายออกไปแล้วเพราะได้ยินคำว่าเสือเข้าก็เลยพากันเบาใจว่าท่านคงจะไม่มีอันตรายจากเสือแล้ว เวลานั้นก็ยังมีพรานที่เข้าไปล่าสัตว์ใช้โอกาสตามหาร่องรอยเพื่อที่จะล่าเสือไปด้วยพรานยงเป็นน้องชายของหัวหน้าหมู่บ้านในสมัยนั้นนอกจากจะเข้าไปล่าสัตว์แล้วแกก็ยังทำหน้าที่แทนพี่ชายด้วยนั่นก็คือตามล่าเสือตัวนั้นให้ได้ เพราะว่าพี่ชายไม่ค่อยชำนาญเรื่องป่าเหมือนกับตนแต่ก็ได้ส่งลูกชายที่ยังเป็นพรานหนุ่มเข้าไปเป็นเพื่อนน้องชายด้วยมีอะไรจะได้คอยช่วยเหลือจะได้ไม่พลาดท่ากลายเป็นเหยื่อให้กับเสือไปอีกคน เพราะว่าพรานที่ตายไปบางคนแม้จะเก่งกล้าทั้งประสบการณ์และวิชาอาคมก็ยังกลายเป็นเหยื่อให้กับมันได้ง่ายๆ ไม่รู้ว่าเสียเล่ห์เสียเหลี่ยมให้เสือฆ่าตายได้ยังไงพรานโยงพาหลานชายเข้าป่าไปตั้งแต่เช้า ครั้งนี้ไม่ได้ตั้งใจจะล่าสัตว์แต่ต้องการจะตามหาร่องรอยของเสือ ว่ามันไปซ่อนตัวหรือว่ากบดานอยู่ในป่าบริเวณใดแน่ มีโอกาสก็จะได้ฆ่ามันทิ้งเสีย เมื่อใช้เวลาเดินเท้าหาร่องรอยด้วยความระมัดระวังจนบ่ายแก่ๆก็หาที่มัดห้างขึ้นเพื่อพักผ่อนด้วยความเหนื่อยล้า ไม่มีแม้แต่ร่องรอยของสัตว์ป่าที่ถูกเสือฆ่ากินหรือร่องรอยเท้าของเสือให้เห็นไม่ว่าบริเวณใดที่เหยียบย่ำเข้าไป แต่ด้วยความกว้างใหญ่ไพศาลของผืนป่าหากว่าหาไม่เจอก็คงจะสุดวิสัยหรือไม่มันก็อาจจะพลาดท่าถูกพรานคนใดคนหนึ่งฆ่าตายเอาจนได้ในสักวันหนึ่งหลังจากมัดห้างเสร็จสรรพพรานยงกับหลานชายก็พากันนั่งพัก ไม่ทันจะค่ำทั้งคู่ก็มองเห็นหญิงสาววิ่งหน้าตาตื่นผ่านนั่งห้างอยู่ไกลๆจนลับหายจากสายตาไปสองอาหลานมองหน้ากันแทบไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะยังไม่ทันจะค่ำ คว้าปืนสะพายย่ามรีบพากันปีนลงจากนั่งห้างทันที คิดว่าหญิงสาวนั่นต้องวิ่งหนีเสือมาแน่ๆลงไปถึงพื้นก็ย่องตามหญิงสาวไปเพราะคิดว่าเสือมันต้องตามไปเช่นกัน ตามไปอยู่พักใหญ่ก็ไม่ได้ยินเสียงร้องหรือว่าฝีเท้าของเสือแต่ก็ไปเจอกับหญิงสาวที่หมอบหลบซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ด้วยความที่เป็นห่วงพรานยงจึงได้ร้องถามไปว่าเป็นอะไรหรือไม่ แต่ก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้เพราะเกรงว่าเสืออาจจะซุ่มอยู่ไม่ไกล หลานชายก็ถือปืนคอยระวังหน้าระวังหลังไปด้วย หญิงสาวไม่ได้ตอบอะไรแต่ก็จ้องมองสองอาหลานตาเขม็งพรานยงรู้สึกแปลกๆกับสายตาคู่นั้นจึงลองหันปลายกระบอกปืนเข้าไปหาแต่หญิงสาวกลับทำท่าเหมือนว่าจะแยกเขี้ยวใส่พรานยงจึงสับไกโป้ง กระสุนปืนพุ่งเข้าใส่ร่างของหญิงสาวอย่างแม่นยำถึงกับหงายหลังผึ่งก่อนจะลุกพรวดพลาดขึ้นมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลานชายเห็นแบบนั้นก็ร้องเสียงหลงด้วยความตกใจ ไม่รู้ว่าตกใจที่พรานยงยิงหญิงสาวนั่นหรือว่านางยิงไม่เข้ากันแน่ เสียงพรานยงร้องบอกหลานชายให้หนีทั้งคู่จึงได้หันหลังวิ่งกลับมาทางนั่งห้างพร้อมกับหันไปยิงสกัดหญิงสาวนั่นเอาไว้เป็นระยะ จนลอดกลับไปที่นั่งห้างได้สำเร็จโดยที่หญิงสาวนางนั้นไม่ได้ตามมา หลานชายถึงได้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นพรานยงถึงได้เล่าให้ฟังว่าหญิงสาวนั่นน่าจะเป็นเสือสมิงหรือไม่ก็อะไรบางอย่างแต่ไม่ใช่คนแน่ๆเพราะว่าสายตาของนางผิดกับมนุษย์ทั่วๆไป และที่ยังมั่นใจก็ตอนที่ยิงมันไม่เข้านี่แหละพลานสองอาหลานรอดตายมาได้แต่ก็ทำให้พระธุดงค์หนุ่มได้ยินเสียงปืนเข้า ท่านก็เดินดิ่งเข้ามาบริเวณที่มีเสียงปืน เพราะว่าท่านเองก็ออกตามหาเสือที่ชาวบ้านบอกเช่นกัน แต่ชาวบ้านคิดว่าท่านออกไปจากป่าแล้ว หญิงสาวนั่นไม่ได้ตามพลานสองอาหลานไปไม่รู้ว่าเพราะอะไร หากว่านางเป็นเสือสมิงจริงๆก็แสดงว่านางยังอิ่มอยู่ไม่อยากจะล่าเหยื่อต่อพระธุดงค์หนุ่มเดินเข้ามาถึงบริเวณนั้นก็มองเห็นหญิงสาวนอนหมอบอยู่ใต้พุ่มไม้ ท่านคิดว่านางคงจะบาดเจ็บจึงได้เอ่ยปากถามไปว่าเป็นอะไรหรือเปล่าสีกา นางลืมตาเห็นพระธุดงค์หนุ่มก็ทำท่าทางสงสัยว่าพระรูปนี้มาได้ยังไง แต่ก็ตอบกลับไปว่า ถูกยิงเมื่อครู่ใหญ่ๆนี้แต่ไม่เป็นอะไร และเหมือนว่านางจะคิดเล่ห์เหลี่ยมอะไรได้ขึ้นมา จึงได้บอกกับพระธุดงค์หนุ่มว่าคนที่ยิงตนนั้นหนีขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ไม่ไกลจากที่นี่ หากว่าท่านจะช่วยก็จะพาไป พระธุดงค์หนุ่มจึงขอให้นางพาไปหาพรานสองอาหลาน ที่อยู่บนนั่งห้างเมื่อไปถึงพรานยงกับหลานชายก็แปลกใจว่าทำไมถึงได้มีพระธุดงค์มากับหญิงสาวนั่นโดยที่ไม่มีอันตรายมาถึงพระธุดงค์หนุ่มก็ถามไถ่พรานทั้งสอง ว่าทำไมถึงได้ไปยิงหญิงสาวนางนั้น พรานยงก็ว่านางคงจะไม่ใช่คน สังเกตจากสายตาและลองยิงมาแล้วกระสุนปืนไม่สามารถที่จะทำอะไรนางได้ เมื่อได้ฟังพระธุดงค์หนุ่มจึงว่าทำไมถึงยิงไม่เข้าล่ะไหนโยมลองยิงให้อาตมาดูสิ หญิงสาวได้ยินดังนั้นก็ผงะ ไม่ได้กลัวกระสุนปืนแต่นึกโมโหพระธุดงค์หนุ่มรูปนั้น นางคงต้องการจะใช้เล่ห์เหลี่ยมเพทุบายให้พระธุดงค์หนุ่มหลอกล่อให้พรานทั้งสองลงมาเป็นเหยื่อด้วย จะได้มีเหยื่อไว้ให้กินอีกถึง3 รายด้วยกันแต่เหมือนว่าพระท่านจะรู้ได้ด้วยจิตแต่ไม่อยากจะกำลาบนางด้วยตัวเองจึงจะวานมือให้พรานทั้งสองจัดการมันเสียเพื่อความสงบสุขของชาวบ้านเอง เพราะว่าท่านรับรู้ได้ว่าไม่มีใครสามารถที่จะฆ่ามันได้ สิ้นเสียงของพระธุดงค์หนุ่มพรานโยงก็ยกปืนยิงลงไปอย่างแม่นยำ จังหวะเดียวกันกับที่หญิงสาวกระโจนเข้าใส่พระธุดงค์หนุ่มพอดี แต่ก็ยังช้ากว่ากระสุนปืนของพรานโยงที่พุ่งเข้าไปที่กลางหัวของมันพอดิบพอดี แกไม่คิดว่าจะยิงมันเข้าแต่กระสุนกลับฝังเข้าไปในหัวของมันอย่างไม่น่าเชื่อจนร่างของหญิงสาวที่บัดนี้ได้กลายเป็นเสือลายพาดกรไปแล้ว กระเด็นออกไปจากร่างของพระธุดงค์หนุ่มที่เฉียดจะถูกกรงเล็บของมันไป ท่านยังคงยืนนิ่งมีเสียงบริกรรมพึมพำพึมพำเบาๆพอให้ได้ยินเข้าใจว่าท่านคงจะบริกรรมคาถาอาคมบางอย่างให้กระสุนปืนของพรานยงนั้นสามารถที่จะยิงนางเสือสมิงนั่นเข้าได้เมื่อถูกกระสุนปืนนางเสือสมิงก็ร้องคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวดและโมโหลุกพรวดพลาดกระโจนเข้าใส่พระธุดงค์หนุ่มอีกครั้งอย่างรวดเร็วท่ามกลางความตกตะลึงของสองพราน เพราะเกรงว่าพระธุดงค์หนุ่มจะเป็นอันตราย แต่จู่ๆนางเสือสมิงก็ถลำเลยร่างของท่านไปพร้อมกับร่างของพระธุดงค์หนุ่มก็หายวับไปต่อหน้าต่อตา พรานยงรีบคว้าปืนจากมือของหลานชายสับไกยิงลงไปทันทีกระสุนพุ่งฝังเข้าที่กลางแสกหน้าของมันจนร่างของมันฟุบลงไปนอนกองกับพื้น ดิ้นพล่านขาดใจตายจมกองเลือดทันทีฉับพลันหลังนางเสือสมิงถูกยิงตายความมืดมิดก็เข้ามาปกคลุมทันทีราวกับว่าเมื่อคู่นี้ฟ้าคงจะเปิดด้วยฤทธิ์อาคมของพระธุดงค์หนุ่มเป็นแน่ แกรีบล้วงเอานาฬิกาแขวนที่คอมาดูถึงได้รู้ว่ามัน2 ทุ่มเข้าไปแล้ว ไม่คิดว่ามันจะไวขนาดนั้น นางเสือสมิงนี่เล่ห์เหลี่ยมเยอะนักที่ตอนแรกมันไม่ได้ทำอันตรายก็คงเพราะว่ามันอิ่มอย่างที่คิดไว้แต่เมื่อมีเหยื่อโผล่เข้ามาก็กะว่าจะได้เก็บเหยื่อไว้กินถึง3 รายเลยทีเดียวแต่สุดท้ายแล้วมันกลับต้องมาตายเอาซะเองรุ่งเช้าหลังจัดการกับชิ้นส่วนเนื้อหนังของนางเสือสมิงแล้วพรานสองอาหลานก็เดินตามหาพระธุดงค์หนุ่มไปทั่วป่าก็ไม่เจอ พอกลับเข้าไปที่หมู่บ้านถึงได้รู้ว่าท่านแวะเข้ามารับบิณฑบาตแล้วก็ลาออกไปจากป่าตั้งแต่เช้าแล้วเสือสมิงตัวล่าสุดตายไปชาวบ้านก็กลับมาใช้ชีวิตกันปกติอีกครั้ง โดยที่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้อีกขึ้นเมื่อไหร่